สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เช้าวันเสาร์นะคะ เช้าวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ป้านันก็จะมาจัด อ่า บอนสี แบ่งปันเพื่อนๆราคาเบาๆเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆจ๋า สนใจต้นไหนต้นอะไรก็ทักถามกันได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะว่าป้านันจะพูดแค่วันละหน่อยวันละพักเนาะแต่ต้นไหนที่ว่าอยู่คลิปก่อนๆก็ถามได้นะคะ เพราะป้านันมีจำนวนนะคะป้านันมีจำนวนแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็จะมาพาดูชมแม่ๆกันก่อนเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ ดูบางต้นที่ว่านึกภาพไม่ออกเนาะว่าโตขึ้นเขาจะสวยงามขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวป้านันพามาดูกันก่อนเลย นี่ เดี๋ยวป้านันพาดูเลย ต้น ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่านารีบูรพา เพื่อนๆจ๋า นารีบูรพา ต้นนี้ก็ใกล้ได้ผ่าแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ใกล้ๆได้ผ่าแล้ว แก่เต็ม เต็มวัยแล้ว อันนี้จะเป็นศิราหุ้มทอง ดูสิเขาได้แดดแล้วเพื่อนๆจ๋า นี่นะ ใบ ใบนั่นๆเขา ทุกอย่างใกล้ได้ผ่าแล้วเนี่ย มีลูกมาแล้ว ป้านันจะสังเกตว่าพอเขามีลูกป้านันถึงจะสามารถผ่าแล้วแบ่ง แบ่งหน่อเนาะ นี่ หน่อเล็กๆเขา จะรอให้เขายุบต้นแล้วค่อยผ่านะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะว่าตอนสวยงามก็เอาไว้ดูกันก่อนเนาะ พอเขายุบแล้วเดี๋ยวถ้าเราไม่ผ่าก็หัวจะเน่า ต้นนี้จะเป็นเหลืองสุรีฉานนะคะ เหลืองสุรีฉาน อ่า ต้นนี้จะเป็นธิดาแม่กรอง เพื่อนๆจ๋า อยู่นอกตู้ก็ได้ทั้งนั้นแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่ ต้นนี้จะเป็นจุลพลนะคะ ต้นนี้จะเป็นจุลพล จุลพลจะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า มีจุลพล มีออกศึก มีผู้เฒ่าเฝ้าเรือนจะสีคล้ายๆกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า แต่จุลพลเขาจะหางแหลมนะคะ ใบโครงใบขอบใบจะบิดพลิ้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ต่อมา ต่อมาต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็น อ่า ชมพูพญา ชมพูพญานะคะ นี่จะเป็นไก่สมพงษ์ นี่ไก่สมพงษ์นะคะ เพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็นนางสวหะ นางสวหะนะคะ นี่ถ้าเขากัดเต็มที่ก็คือประมาณนี้เลย นี่ต้นนี้ก็สามารถผ่าได้แล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะว่าเขามีลูกออกมาแล้วนี่ ลูกเขาเดี๋ยวป้านันก็จะแยกหน่อ แยกหน่อหัวแก่เต็มที่ป้านันก็จะผ่านะคะ วันนี้พามาชม ว่าโตขึ้นเต็มวัยเขาประมาณนี้นะคะป้านันก็มีจำนวนแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆจ๋าอยู่ที่กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ นางสวหะป้านันมีแบ่งปันนะคะ ต้นนี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋า นี่ สวย อันนี้จะเป็นฉลองกุ้ง ต้นนี้ฉลองกุ้ง ฉลองกุ้งก็สวยเพื่อนๆจ๋า <coughs> ต้นนี้ป้านันลืมชื่อสีหวานดีด้วยเนี่ยสีหวาน อันนี้จะเป็นสีปราดสีปราดนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเลิศมงคลเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็แก่เต็มวัยแล้วอันนี้ก็แก่เต็มวัยแค่ว่าเขาอยู่นอกตู้ อ่าใบเขาไม่ดกแค่นั้นเองแต่เขาแข็งแรงมากเพื่อนๆจ๋าอยู่นอกตู้ สีปราดต้นนี้อ่ะตอนแรกใบเขาใหญ่ยาวอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆจ๋าใหญ่ยาวเลยอันนี้เขายุบไปพอเขายุบนะลูกเขาขึ้นมาเป็นกระจุกเลยเนี่ยเดี๋ยวป้านันก็จะแยก จะแยกหน่อ แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวแบ่งปันเพื่อนๆมาแยกหน่อนะคะ ต้นนี้เพื่อนๆจ๋ามิ่งมงคลใหญ่มากเพื่อนๆดูใบดิ มีมาใบเดียวเนี่ยแต่ว่านี่ลูกเขาออกมาเป็นพวงเลยเนี่ยเพื่อนๆจ๋า ลูกเขาเป็นพวงเลย ป้านันก็จะได้แยกหน่อแบ่งปันเพื่อนๆเลยเนี่ย อันนี้ใบแม่เขา พอที่ว่าหลายๆใบเขายุบไปเขาลูกเขาขึ้นแล้วเขาขึ้นมาใบใหม่นี่โอ้โหอลังการเลยเพื่อนๆจ๋าอันนี้มิ่งมงคล อันนี้จะเป็นมนต์สวรรค์ อันนี้พระยาพันวัง อันนี้ธาตุบางแก้วอันนี้ธาตุบางแก้วเพื่อนๆจ๋าอยู่นอกตู้ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่หงสุวรรณ อยู่นอกตู้ อันนี้ก็ไก่ไก่ฮาวาย นี่จะเป็นอ่านาคกนกนี่สีแดงสดเลยเพื่อนๆจ๋าแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆ จะเป็นหนุมานนะคะหนุมาน หนุมานอมพับพา นะคะออกลูกป้านันมีแบ่งปันนะคะเบบีป้านันมีแบ่งปันนะเป็นไม้อ่าไม่เรียกว่าเบบีเขาเรียกไม้แยกหน่อป้านันแยกไปกอหนึ่งแล้วนะคะเขาติดแล้วนะคะเดินลากแล้วมีไซส์ห้าสิบกับเจ็ดสิบนะคะใครสนใจหนุมานป้านันมีแบ่งปันนะคะเดี๋ยวป้านันบอกอ่าค่าส่งก่อนเนาะค่าส่งป้านันนะคะเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจบอนสีป้านันก็จะมีแบ่งปันให้นะคะค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทปลายทางก็มีไม่บวกเพิ่มนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่บวกเพิ่มอยากได้ต้นอะไรก็จดชื่อบอนจดราคาบอนโทรหาได้เลยแอดไลน์ก็เบอร์นี้นะคะเบอร์ เบอร์โทรป้านันศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้านะคะโทรมากันได้เลยแอดไลน์มาได้เลยนะคะสนใจต้นไหนต้นอะไรโทรได้นะคะ วันนี้วันเสาร์ป้านันส่งได้ครึ่งวันนะคะถึงเที่ยงนะคะแต่ถ้าใคร โทรมาหลังเที่ยงก็จะเป็นส่งวันจันทร์นะคะวันจันทร์นะคะที่ส่งนะถ้าใครสั่งตอนช่วงเช้าไปหา อ่าก่อนเที่ยงได้อยู่นะคะ เพื่อนๆจ๋าส่งได้ถึงแค่เที่ยง พอหลังจากเที่ยงมีออเดอร์มาดูคลิปไหนก็โทรมาถามได้ว่ายังมีจำนวนอยู่ไหม เดี๋ยวป้านันก็จะจัดให้นะคะ แต่ส่งเป็นวันจันทร์นะคะ เพื่อนๆจ๋าวันจันทร์ เดี๋ยวป้านันเริ่มเลยอ่าอันนี้นะคะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าผู้เฒ่าเฝ้าเรือนอ่าเขามีหัวแล้วนะคะ มีหัวแล้วต้นเตี้ยๆดีจังเลยเพื่อนๆจ๋า ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเอาป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ กัดสีสวยๆไซส์ใหญ่ๆกันอย่างนี้เลย อ่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีหนึ่งร้อยบาทผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ ต่อมานางวิชุดา นางวิชุดา อันนี้เป็นไม้แยกหน่อป้านันนะคะ เพื่อนๆจ๋าตอนมาคือใบใบเดียวนี้เลยพออันนี้เขาได้ใบใหม่มาแล้วสวยเลยป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ นางวิชุดาแข็งแรงมากเพื่อนๆจ๋า อันนี้ไก่แก้วไพฑูรย์หรือว่าจันฉายนะคะ ชื่อเดียวกันนะคะอ่าต้นเดียวกันมีสองชื่ออ่าป้านันกระถางนี้ไซส์ใหญ่ๆเลย ใครชอบไซส์ใหญ่ไอไซส์โตอ่าอันนี้หนึ่งร้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าไซส์ห้าสิบบาทป้านันก็มีนะ เดี๋ยวป้านันจะวนไปให้นะคะ ไม่รู้ถึงหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ถึงก็ถ้าใครงบน้อยต้องการอ่าเลี้ยงไซส์แบบ โอเคพอพอไปได้มาได้ก็ห้าสิบบาทมีนะคะห้าสิบเจ็ดสิบนะคะ แต่ไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยป้านันขอหนึ่งร้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าดาบฟ้าฟื้นนะคะ เพื่อนๆจ๋าดาบฟ้าฟื้น อันนี้เขาไม่ค่อยนั่นออกสีเท่าไหร่เนาะเขาอยู่ในร่มนะคะ เพื่อนๆจ๋าเขาอยู่ในใต้ร่มต้นไม้กำลังแตกกอเลยป้านันเปลี่ยนดินให้เขาตอนแรกเขามีแค่เขาเรียกอะไร อ่าหน่อเดียวต้นเดียวเนี่ยต้นสูงๆเนี่ยพอป้านันเปลี่ยนดินเขาแตกกอมาเลยเพื่อนๆจ๋าป้านันให้กอนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไปไล่แดดเอาเดี๋ยวสีสวยเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าอ่ากระถางนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นกอเลยกี่ต้นไว้เนี่ยหลายต้นอยู่นะคะ เพื่อนๆจ๋า มีต้นแม่แล้วก็ลูกๆขึ้นมาเป็นพวงเลยอ่าป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ดาบฟ้าฟื้นนะคะ ทางนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อเหมือนกันอ่านพเก้านพเก้าอ่าเป็นไม้แยกหน่อป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าด่างสวยเลยให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะนพเก้านะคะ ลากเดินแล้วนะลากเดินแล้วนะคะนพเก้า เพื่อนๆจ๋าต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นกลึ่งๆนะคะ อาจจะเป็นทศกัณฐ์ก็ไม่ใช่จะเป็นพิเภกก็ไม่เชิงแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าเขาจะกลายเป็นพิเภกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นทศกัณฐ์เขาจะสะโพกใหญ่ใบกลมเป็นรูปหัวใจ อันนี้จะออกเป็นใบยาวๆแล้วเพื่อนๆจ๋า ป้านันแยกมาไม่รู้ว่าเป็นกอพิเภกหรือว่ากอทศกัณฐ์แต่เขาเป็นรูปแบบนี้นะคะ แยกหน่อนะคะเอาป้านันให้อยู่ที่ อ่าต้นนี้ให้อยู่ที่ เจ็ดสิบบาทเลยเพื่อนๆเอาเจ็ดสิบบาทนะคะหนึ่งใบกับหนึ่งหลอดนะคะหนึ่งใบกับหนึ่งหลอดกำลังโผล่มาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวได้กัดสีสวยเลยไม้แยกหน่อเขาจะกัดสีไวนะคะเจ็ดสิบบาทจ้า อ่าต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่านางเสือดาว นางเสือดาวบอนตัวนี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋าถ้าเขาได้แตกกอเขาสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะกำลังมีลูกออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าแตกลูกออกมาแล้วนี้นะนางเสือดาวนะคะให้ห้าสิบบาทเลยค่ะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่านางวิชุดาเป็นไม้แยกหน่อเหมือนกันเมื่อวานนี้มีอ่าพี่ๆนะคะเขาทักมาหาป้านันก็ได้แต่ไอ้ที่ว่าไม้ผ่าชิ้นให้เขานะคะมาดีมาเจอตู้นี้มาเจออีกแล้วเนี่ยเพื่อนๆจ๋าไม่ใช่ว่าไม่อยากขายนะแต่ว่ามันมันหลายตู้เนาะป้านันหาไม่เจอหลายอ่าง บางอันก็ไม้แยกหน่อบางอัน บางอันก็ไม้ผ่าชิ้นนะคะแต่ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะเพื่อนๆจ๋าเขามาอยู่ตู้นี้ป้านันไม่ได้มาดูป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเป็นไม้แยกหน่อนางวิชุดานะคะ นี่สาววาลินกระถางนี้เขาแก่ต้นสวยมากเพื่อนๆจ๋าแต่ป้านันไม่ได้ย้ายกระถางเขาสักทีดูสิเนี่ยลูกขึ้นมาจุกๆเลยเอาใครอยากได้กระถางนี้นะคะเขาแก่ต้นแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นไม่สูงเท่าไหร่เพราะป้านันไม่ได้แยกเอ่อเขาไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขาแต่เขามีความแข็งแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าลูกออกเป็นพวงเลย กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทเอาไปไปเปลี่ยนกระถางเลยเด้อเปลี่ยนดินเลยนะคะ ไก่แก้วไพฑูรย์หรือว่าจันฉายเอากระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยนะคะอ่าไม่โตเท่าไหร่นะคะแต่ก็ว่ามีความแข็งแรงแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า มีความแข็งแรงแล้วอันนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อเหมือนกันนะคะ เป็นไม้แยกหน่อเหมือนกันป้านันให้อยู่ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าชอบห้าสิบเจ็ดสิบหนึ่งร้อยบอกได้นะคะบอกได้ตามงบนะคะสีปราดกอนี้นะคะน้องอยู่ในกระถางหกนะคะมีสามต้นในกระถางเพื่อนๆจ๋ามีสามต้นในกระถางกัดสีแล้วนะคะสามต้นในกระถางอ่ะถ้าว่านั่นป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทเลยเอาใครอยากได้ฟอร์มกอหรือฟอร์มใหญ่กัดสีแล้วป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะอยู่ในกระถางหกนะคะ น้องมีชื่อว่าสีปราดนะคะแต่ถ้าว่าอันนี้ราคาสูงไปมีไซส์ห้าสิบมีไซส์เจ็ดสิบนะคะเพื่อนๆจ๋าทักไลน์มาโทรมาได้เลยขอดูส่วนตัวได้เลยนะคะ ถ้าว่าป้านันไปไม่ถึงเนาะถ้าว่าป้านันไปถึงหรือเห็นต้นเดี๋ยวป้านันบอกเนาะแต่วันนี้มาจับไอ้กระถางนี้สองร้อย ใหญ่ๆกันเลย ต้นนี้นะคะมีความสูงไม้บรรทัดกว่าเลยเพื่อนๆจ๋าน้องมีชื่อว่าพระบังโพยภัย อันนี้ยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นไม้อ่าแยกหน่อป้านันเนาะยังกัดไม่เต็มที่นี่ตอนแยกมาใบเดียว อันนี้เขาออกลูกมาแล้วนี่เขาออกลูกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าตอนแยกมาใบเดียวไซส์ใหญ่ๆขนาดนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะความสูงหนึ่งไม้บรรทัดกว่าเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าหนึ่งร้อยบาทเอาไปเดี๋ยวเขาออกลูกมาอีกเป็นฟอร์มกอสวยงามมาก น้องมีชื่อว่าพระบังโพยภัยชื่อดีมากเลยเป็น เทวดาประจำเสาบ้านนะคะ อันนี้นะคะ สวยๆเลย อันนี้จะเป็นหนุมานนะคะหนุมานอมพับพาหนุมานอันนี้ก็ต้นนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อนะคะ เพื่อนๆจ๋าตอนแยกมาใบเดียวนี้นะคะ รากเดินดีแล้วได้สองใบสามใบแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าให้อยู่ที่ห้าสิบบาทกันเลยหนุมานอมพับพานะคะ ต้นนี้นะคะกระถางนี้น้องมีชื่อว่าสาวสันกำแพง สาวสันกำแพงก็เป็นบอนใบใหญ่นะคะ เพื่อนๆจ๋าใบใหญ่ออกม่วงม่วงประกายนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทจดชื่อบอนจดราคาบอนให้ป้านันด้วยนะคะ ว่าเอาไซส์ไหนนะคะ เพื่อนๆจ๋ามีห้าสิบเจ็ดสิบหนึ่งร้อยนะคะ อยู่ที่ว่าอ่าลูกค้าชอบไซส์ไหนนะคะ บางคนชอบเล็ก บางคนชอบกลางๆ บางคนชอบแบบใหญ่จัมโบ้เลยนะคะ อ่าป้านันตามใจได้เดี๋ยวหาให้ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าจดชื่อบอนมาราคาเท่านั้นเองเดี๋ยววิดีโอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ชอบไซส์ไหนชอบต้นไหนนะคะเอาต้นนี้สาวสันกำแพงให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะชายชนค่ะชายชนนะคะชายชนพระเอกในดวงใจนะคะอ่าอันนี้นะคะป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าต้นแข็งแรงแล้วนะคะ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทเลยนะคะชายชน อ่าต่อมาอันนี้เป็นพระยาพันวัง อันนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อมานะคะ เพื่อนๆจ๋าไม้แยกหน่อมาเอาป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ รากเดินแล้วนะคะ ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยไม้แยกหน่อนะคะห้าสิบบาทใครต้องการราคาเบาๆนะคะ จัดกันเลย ต่อมาน้องมีชื่อว่านายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นอันนี้ก็แยกกอมาเหมือนกันต้นแม่เขายุบแล้วลูกเขาขึ้นเป็นพวงป้านันก็เลยแยกแยกแยกเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาป้านันมาแบ่งปันให้นายทองเหม็นอยู่ที่ห้าสิบบาทกันเลยนะคะวันนี้ให้ห้าสิบบาทนะคะ มีจำนวนไม่มากนะคะนายทองเหม็น จริงๆเขาจะไปอยู่ในไซส์เจ็ดสิบแล้วนะคะเพราะว่าเป็นไม้แยกหน่อเขาสามารถแตกหน่อได้ไวนะคะสร้างหัวได้ไวให้วันนี้ป้านันมาให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะนายทองเหม็นจ้า ทางนี้นะคะอ้าวใครบอกว่าเล็กก็เล็กไปอ้าวไซส์ห้าสิบเล็กไปอันนี้ไซส์ใหญ่กันเลยอันนี้ก็มาจากแยกหน่อเหมือนกันนะคะอ่าอันนี้จะเป็นมีซับนะคะมีซับอืมต้นนี้สวยมากเลยดุดันเลยนะคะเข้มแข็งแรงแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า เข้มแข็งแรงแล้วเอาป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกันเลย มีซับนะคะไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ไซส์ใหญ่ๆกันเลย ต่อมาน้องมีชื่อว่ามงคลทรัพย์นะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็เป็นบอนที่แข็งแรงเหมือนกันแข็งแรงใบสวยทรงใบสวยนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่อันนี้เนาะกระถางเขาถูกัน เอ้นั่นกันนั่นไปป้านันให้อยู่ที่กระถางนี้แข็งแรงแข็งแรงใหญ่ๆให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะมงคลทรัพย์นะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวป้านันพาชมก่อนเอาถ้าแคปได้แคปนะคะเพื่อนๆจ๋าต้นไหนโดนใจก็แคปได้เลยนะคะ ต้นไหนโดนใจก็วงกลมทักมาได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันรู้สึกว่าจะเออมัน นั่นๆกันเดี๋ยวป้านันก็จะพาบอกไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองอ่าศิลาหุ้มทองป้านันให้ห้าสิบบาทเลยเพื่อนๆจ๋าให้ห้าสิบบาทเลยนะคะอ่าหลวงราชเสน่หาหลวงราชเสน่หาป้านันก็ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทกันเลยจ้า แข็งแรงแข็งแรงกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าให้อยู่ห้าสิบบาทนะคะ อ่าเดี๋ยวต่อมา อันนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นไกรทองไกรทองนะคะเพื่อนๆจ๋าไกรทองเขาเป็นไม้แยกหน่อมานะคะป้านันแยกหน่อมาแล้วก็มารวมๆกันเอาให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยไกรทองนะคะ อ่าต้นนี้จะเป็นบ่อเงินบ่อเงินต้นนี้ทำกัดสีนั่นเลยเขา ได้แสงได้อะไรดีเอาป้านันให้ห้าสิบบาทนะคะบ่อเงินกระถางนี้นะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าเทพเทวานะคะเพื่อนๆจ๋าเอาให้ห้าสิบบาทเหมือนกันเทพเทวานะคะ ต่อมาต่อมาอันนี้จะเป็นบอนกาบเสียนนาคราชนะคะบอนกาบเสียนนาคราชเอาป้านันให้ห้าสิบบาทเหมือนกันเอากัดสีสวยๆวันนี้นะคะ ราคาแบบเบาๆจับต้องได้กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ราคาเบาๆจับต้องได้กันเลยนะคะ อันนี้จะเป็น ออกหลวงสุรศักดิ์นะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อป้านันนะคะเขายังกัดสีไม่เต็มที่นะถ้าก็กัดเต็มที่สวยงามมากเพื่อนๆจ๋าออกหลวงสุรศักดิ์นะคะ สวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเอาให้ราคาแบบนั่นๆเลยเป็นบอนเก่านะคะทำจำนวนอ่าหัวเขาเล็กๆป้านันยังไม่ได้ผ่าเลยสรุปได้ได้แต่แยกหน่อนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ต้นนี้ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันเพื่อนๆจ๋าดูสิกัดสีมาจากไอ้ที่ว่าต้นเดิมๆเขาไม่ได้สวยขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเขาจะเขียวๆประมาณนี้เลยพอเขายุบพอยุบไปแล้วโผล่ขึ้นมาอันนี้คือเรียกว่าหัวแม่เหมือนกันอ่าแต่ลูกเขาขึ้นมากันเป็นแถวเลยเดี๋ยวป้านันยกก่อนนี่ดูลูกเขาขึ้นมาเป็นพวงเลยถ้าว่ากัดสีทุกใบน่าจะสวยน่าดูเพื่อนๆจ๋าน่าจะสวยอยู่ ดูนะป้านันให้เอาใครเอากระถางนี้นะมีลูกแบบหลายต้นเลยอ่าป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทอ่ะดูมีแววจะสวยนะคะเพื่อนๆจ๋ามีแววสวยนะ เอาใครชอบเอาไป เลี้ยงนั่นนะคะไปก็ไปเปลี่ยนดินเลยนี่จากใบเดิมๆเขาสีเขียวอันนี้พอเขากัดมาแล้วเขาสวยเลยเอาป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้นะคะต้นนี้เสือพรานเสือพรานต้นนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยวันนี้ให้ห้าสิบบาทจริงๆเขาอยู่ไซส์เจ็ดสิบนะคะเป็นบอนมีหัวแล้วแค่ป้านันไม่ได้เปลี่ยนดินแค่นั้นเองนี่ดูขึ้นโคนเลยเพื่อนๆจ๋า ถ้าไปเปลี่ยนดินเขาก็จะบึบบับเลยนะคะใหญ่ๆเลยใบเขาสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ต่อมานางพลิ้วนางพลิ้วโอ้ยแข็งแรงแข็งแรงแดดส่องป้านันแล้วนะคะ แดดส่องแล้วไม่รู้ภาพออกมาสวยหรือเปล่าอ่าป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะนางพลิ้วต้นนี้นะคะเจ็ดสิบบาทกันเลย ต่อมาต่อมานะคะต้นนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงหนุมานเชิญธงนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันให้อยู่ที่ กระถางนี้ใหญ่อยู่นะนี่มีหัวเป็นไม้แยกหน่อมาให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเลยนะคะวันนี้โอ้โหเจ็ดสิบบาทเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเจ็ดสิบบาทนะคะ พญาพันวังพญาพันวังอาจากไซส์หนึ่งร้อยป้านันก็มาให้เจ็ดสิบบาทกัดสีเต็มที่แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าแก่เต็มที่เลยสวยๆเลยเจ็ดสิบบาทนะคะ วันนี้เจ็ดสิบบาทใครเอาครบสามต้นสามต้นสองร้อยไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าอันนี้จะเป็นอ่า กระเบนอันนี้จะเป็นกระเบนแดงกระเบนแดงนะคะกระเบนแดงป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะกระเบนแดง ปีกินนารีกระถางนี้โอ้โหเป็นไม้แยกหน่อป้านันก็เอามาใส่ซอกใส่อะไรไว้ดูไม้แยกหน่อมันดีอย่างนี้แล้วเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องมัวมาลุ้นให้โตนะคะคือพอนั่นปุ๊บแล้วเขาแข็งแรงเลยดูใบใหญ่มากเลยเพื่อนๆจ๋าใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะ ใหญ่กว่าฝ่ามือป้านันอีกนะคะเพื่อนๆจ๋ากระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยไม้แยกหน่อไซส์ใหญ่ๆกันเลยให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกันเลยนะคะเต็มหน้าจอกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เต็มหน้าจอกันเลย ต้นนี้นะคะบ่อทองบ่อทองต้นนี้นะคะเอาป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเหมือนกันบ่อทองนะคะดูในกัดสีมาสวยแล้วเพื่อนๆจ๋ากัดสีมาแล้วสวยเลยใครก็ชอบโทนนี้นะคะชอบแบบนี้ก็จัดการเลยนะคะบ่อทองนะคะ ต่อมาผู้เฒ่าเฝ้าเรือนผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเอาแปลงนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่อะไรเอ่ยอันนี้จะเป็นนายจันนายจันนายจันหนวดเขี้ยวไซส์นี้แข็งแรงแข็งแรงนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ นายจันหนวดเขี้ยวนะคะ อืมอันนี้อันนี้ นายทองเหม็นป่ะนี่นายทองเหม็นหูยทองเหม็นหรือ เอาไม่ใช่เพื่อนๆจ๋าอันนี้ต้นนี้จะเป็นนินละเสนนินละเสนนะคะเพื่อนๆจ๋านายทองเหม็นเขาจะเตี้ยกว่านี้อันนี้นินละเสนนะคะนินละเสนต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นสูงใหญ่อยู่แล้วนินละเสนนะคะ เขาจะคู่กับพวกอ่า อ่าอ่าอะไรนะเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะเพื่อนๆจ๋าแต่อันนี้พอดีใบเขาแหลมเขาเลยเป็นนินละเสนนะคะถ้าเท้าหิรันเขาจะใบกลมๆสะโพกกลมๆนะคะ อ่าอันนี้ป้านันมาให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นมะนีแดงมะนีแดงอ่ะป้านันมาแบ่งปันให้ห้าสิบบาทเลยเพื่อนๆจ๋าแข็งแรงละอืม ตอนแรกเขาเบี้ยเล็กๆพอป้านันเปลี่ยนดินให้เขาแข็งแรงออกม่วงมาเลยแทบจะเป็นม่วงมงคลไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าแทบจะเป็นม่วงมงคลไปละ สำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ป้านันก็จะอพอประมาณนี้ก่อนนะคะต้นไหนที่ป้านันไม่ได้พูดนะคะถ้าเห็นผ่านตาก็ทักถามมาได้นะคะหรือว่าดูคลิปเก่าๆแล้ว นึกได้ต้นไหนก็เอามารวมกันได้นะคะเอามารวมกันได้ถามกันได้นะคะป้านันคิดราคาแบบ กันเองกันเองนะคะพูดคุยกันได้นะคะเรื่องราคาตามไซส์ตามขนาดเนาะ สำหรับวันนี้ป้านันก็ ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านันทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอ ขอบคุณลูกค้าที่ว่าสั่งมานะคะสั่งออเดอร์มาทุกวัน สำหรับวันนี้ป้านันก็ขอสวัสดีค่ะ